พี่เห็นยังน่ะ
เอาเอาต่อแม่พอจะเอาลง YouTube มันฮาฮาดีฮาดี
เอาเร็วๆสร้าง
เอาเร็ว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 
ชาวโลก
เอาเล่นไปเล่นไปไม่ต้องสนใจกล้อง
เอาอันคำเก่าๆมามาเนี่ย
เอาแล้วไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
เล่นบาร์ เจ้าระแส
เพื่อนแล้วเสียงหัวเพื่อน
เขาว่าสุขขีเสมอมันเสมอมันเกลือแก่
อ่า
ฉันว่าอยากให้ลูกแพ้ใจทุงอย่างอนามัยเด้อ สุขขีเสมอมันเสมอมันเกลือเก่าตอนแรกให้อ้ายเด้าตอนเช้าให้ยายโคมเด้อ
เพื่อนแล้ว เอาต่อต่อต่อ
เขาว่าคำจามาได้คือเทแกบ
อ่า
มันบ่แสบคือเอาดากไปขูดหิน ถึงมันพระราชมายังราคิน หากมนุษย์เดินดินไหนจะสิ้นคนนินทา
วันแล้ว เอาต่อต่อต่อ ไม่ยังอะไรสัมภเวสีนะ
อะไร
ไรนี้นะสัมภเวสีนะ เอาต่อเน้นบอยต่อ
หลงทางเสียเวลา
เออลงคณะเสียคันเบ็ดใช่ไหม
หลงนักศึกษาเสียค่าหอ หลงทางเสียเวลา
อ่า
หลงติดยาเสียอนาคต
วันแล้วมีเหตุผล
เด็กติดยาไม่มีวันหน้ามีแต่ผ้าบังสกุล
วันแล้ว
สุขไหนจะเท่าเรานั่งขี้
กวน กวนกวนบ่เออเอาเอาต่อต่อ มุกกำลังมุกกำลังไหลดี
เอามันเบิร์ดเลยเลย
บ่เอาเอาคำเก่าว่าก็ได้ให้ได้อัด
เอา สาธุ
ตั้งแต่พูด
ใจเว่าบ่มวนเด้อ
เออ
ฝากสตรีทั้งหลาย
นั่นแหละ
ชาตินี้เกิดมา เกิดมาชาตินี้มีกรรมตัวดำแต่เฉือกสวย ที่เรจะได้ผัวไว้ดีกว่าอยู่อย่างสวยสดใสแต่ว่าไร้สามี
นั่นแหละ
ตำมากตำมากรู้ตำมาก อาตำไม่ได้ไงผู้พา เจ้าคือรอแท้เห็นมันได้เถาๆสีไว้แอวย่ายกับไว้ซีจีอยู่เด้
ซีจีไปดิ
ซีจีมาซีจีพลัส
ซีจีวัด
แจ้งตาแป๊บ
ต่อต่อต่อ
โอ้ยย่ายกับย่าน
ย่านยัง
มันกอดย่ายงอกมากเลย
คนละเรื่องเลย
ไปเบิกหนังไปเบิกไอ้บันเทิงศิลป์ไล
เมื่อรันย่ายนั่นขึ้นไปหาหน่อไม้
อ่า
แม่หนีก่อนหน่อไม้ว่าสันแม่จิต หน่อไม้ไร
โอ้เนี่ยจะ
ถือเขียว ถือเขียวเด่น เออแล้วเสียงหัวมัน
มวยมวยเบี้ยเลยบุญ
เอาเอาเศร้าระเบิดคอมโบเลย
เอาต่อเลยแม่ ท่านผู้ชมกำลังชม
ยายยายยายเบิร์ดคำเบาแล้วไปบ่ราไปน้ำไม้บ่
ไปใส่
คนรูปรอคือเจ้าไอ้บ่ให้
เออเออสิเฮ็ดหยังแต่สิให้ขึ้นหยัง
ไอ้ยายสิอุ้มไปดอก
วันแล้วสำนี้จะมีแห้งตดอยู่บ่
เอออันไม่ได้ยายไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เออ
ศาสตร์นิยม
เออเอา
เออยายมาทำบุญทำทาน เนาะครับเนาะ โอ้เนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าเออคุณยาย จ้าต้องจ้า
มันจะขึ้นมาสอน
มาสอนแม่ผมนี่คนตำสาย
โอ้ย
บายบี
เอาทุกมุก เอาทุกมุกนี่พี่เก๋
เอาสักมุก
เอาเอาทุกมุกเออ เอาขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยผมขึ้น เนาะอันผู้บ่าวมีรถขี่หรอบ่จ้า
บ่มีแล้วครับ เจ้าสิซื้อให้ข่อยบ่
เอามาเอาน้ำยายเด้อ
เออ
ไม่งั้นใส่บ่ล่ะ
บ่มีอะมะ
เออมาเอาน้ำยายเด้อ มีลูกกลับไป
เออนั่นแหละ
คำว่ามีมาเอาน้ำยายเด้อยายเคยได้
เออนั่นแหละ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสองสองสอง
ฟานกินฟานกิน
เออบ้านกิน
ฟานกินทหาร
เยอะ จะไปเห็นนั่นนี่ ฟานกินทหาร
ไม่ยังอันนี้แม่งขี้หนักมากเลย
หายโทรศัพท์ไปกัน
โทรศัพท์ยายคือรู้นะครับ
เหมือนเลียวหัวหัวหัวมองใส่เห็นพัวเลยดอก
โทรศัพท์ยามต้องเป็นรุ่นกดบ่แม่นบ่ครับ
อันนี้
แล้ว
ไม่มีเขาเลิกใจแล้ว
เอาวิชากังฟูนี่แน่หน่อย
ทุกวันนี้เขาใช้รุ่นรูดปืน
เหมือนแล้ว
ลูกปึกลูกปึก
เจ๊เอามายังในมือเรานะ
เวลา
เจ้า
ตานั่นเวลานอนกับคุณยายทีไรนี่นอนเขี่ยอยู่นั่นแหละเขี่ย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 อยู่นั่นแหละ
นั่นแหละ
กังฟูแพนด้าเนี่ย
สองสองสอง
กังฟูกังฟู สา
เหมือนแล้วเอาโซวิชากังฟูอะไรวะเนี่ย หายนะ
ยามตึงเครียดเจ้าก็เปิดคลิปนี้นะเด้อ
เปิดในเบิ่งไม่ดู
ท่ายังท่ายังท่ายังนี่ ท่ายัง
เอาแล้วมันละเสียฟิวเขา
เหมือนแล้ว
หนุมานนะหนุมาน
หย่อนน้องจะร้อง
ยิงธนูยิงธนูยิงธนู
เออ
เหมือนแล้ว
ยิงธนูยิงธนู
บัวขาวยิงธนู
จึ๊กเขินมา เอาต่อเลยไหม
เล่นต่อคิวมึงเปลี่ยนวงว่ะ
มันน่ะ หัวหมองซีเมนต์ละตาย <laughs> พ่อกับบ้าแล้วเจ้า ว้านะ เฮ้ยเฮ้ย เอาจึงจึงจึง พูดแล้ว
เอ้ ยจะบังที่ไรอีตูด
อย่าอยากเข้ากล้องน้ำหน้า
ยืนอยู่ซื่อๆอยู่เขาเองมาเนาะ โอ้
เฮ้ยอุบเลยมันเถอะ
พวนด่า แล้วครับตอนนี้ เศร้ารินเน้นน้อยชื่อเจ้าชื่อเจ้าชื่อชื่อชื่อว่าหยัง ชื่อว่าหยังเจ้า
พาสิฟังฟังเหลืองซื้อยังครับฟังเหลือง
สายาสายาเจ้าชื่อว่าหยังสายา
จอนยุดไม่กี่
พวนแล้วจองยืนก็
ฟังน้ำเงินเดฟังน้ำเงินเด
เอาซาซาซัดซัด
เอาสัตว์สีเหลืองนั่นก้มหัว สู้กันเลย
อย่าเข่าวางนะผู้ผู้
คารวะเอ้ยเพื่อนด่า